วาวไปเลยสี่ ดูตัวนี้ครับตัวนี้
เสร็จครับตัวนี้
เสร็จตัวนี้ครับเสร็จเสร็จ ฮ่าเลย สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ ครับวันนี้ตุลบคนโกดสุริโยบันทาโกแต่ทางเสือผ้า เงินสิใส่ผันบ่มี <laughs> บ่มีเงินครับพี่น้องครับกับบ่พอบ่พอกับพี่น้องคือเก่าครับวันนี้นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของป๋าหนอม ลุงหนวดนะครับนายถนอมชัยสุระนะครับ ก็เป็น เอฟ ซี นะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละครับเพิ่นก็ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครับ เพราะนั้นพี่น้องครับเพื่อตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านโคกสว่างนะครับพี่น้องครับขอ ถือเอาคลิปนี้บอกเกาพี่บอกเกาน้องนะครับเพื่อจะปลงศพในวันศุกร์ ที่แปด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพี่น้องครับครับวันนี้ครับตัวโลกกับสิบห้าพีพระน้องนะครับไปดูนะครับการดักจิ้งหรีดครับจิ้งหรีดบางคนก็จิหลอ จิหลอจิโปมกิ้งโกรงนะครับหลาย พื้นที่ก็เรียกแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าแถวบ้านตูล่ม มาเอ็ดการเอ็ดงานอยู่บนห้อง ไอ้จีน่ายครับจีน่ายนะครับจีน่ายแดงๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับว่าวิธีการจับวิธีการดักก็จะ ไอ้ศึกษามาจากอาจารย์ YouTube นะครับก็มี มือนี้พระเอกของเฮานะครับพระเอกแก๊สนะครับ หนุ่มแก๊สหนุ่มเจนะครับก็จะมาเป็นพระเอกให้เฮานะครับก็เลาะใส่ ตอนนี้เฮากับไปดักเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วสำหรับการใส่นะครับก็มีกระบอกกระบอกท่อ พี วี ซี ยาวประมาณสิบเส้นครับสิบเส้นแล้วก็ทำเป็นลิ้นนะครับดันขึ้นจิ้งหรีดนะครับขึ้นไปแล้วก็จะถอยกลับมาไม่ได้แล้วก็ข้างเทิงกับปิดด้วยฝา เครื่องดื่มชูกำลังนะครับเจาะหูสองสามหูนะครับให้มีรูระบายนะครับพี่น้องครับ มันจะเป็นอย่างไรครับสีโชคสีมานอย่างไรไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ นี่ก็คือขั้นตอนการใส่ครับพี่น้องเปิดหูมันไว้แล้วกัน เล็กนี่ท่อท่อหกขุนเอาพอดีเนาะ
ครับ กว้างอยู่จัด
กับพระเอกของเฮาเมื่อนี้ครับ เจ กสิปะไว้ประมาณ สิบยี่สิบนาทีครับ
สิบยี่สิบนาทีมันก็เข้าแล้ว
ที่เลาะเพิ่นกะพวกจิ้งหรีดนะครับจิ้งหรีดเพิ่นก็สิเห็นว่าโหว่าหูแป๋ว ฝนสิตกค่ำ หูนี่เหมือนกันเพิ่นเห็นปองนะครับเพิ่นก็สิขึ้นมาครับ ขึ้นมาเลยเพิ่นกะ โอ้อาจอมาลาได้ไหมไรนี่เนย มันสิมันสิมาเอาเต้าเฮาวะนี่ครับ นี่นะครับพี่น้องครับแม่นกับดักครับพี่น้องครับปุ้ยนี่ก็เขาก็จะไปพักนะครับปกติเราก็จะจอบเพิ่นในบัตรบ้ายามนี่แหละครับปกติเป็นจังไงนะครับ <laughs> ไอ้ตามไปแบบนี้ นักร้องใต้ดินครับ
ผมยามมาเลย
<laughs> กับสิพยายามพูดอยู่บ่ดิ
บ่แล้วก็ใส่ผมยามมาเลย
บ่อ๋อ
เพราะมันมีแปดบัง
ครับพี่น้องครับตอนนี้กับผ่านไป เกือบชั่วโมงแล้วครับพี่น้องครับ อ่า ก็สิ ไปเบิ่งผู้บ่าวนะครับ ไปเบิ่งผู้บ่าวเพิ่น ยามกับดัก จิ้งหรีดนะครับไปเลยครับพี่น้องครับใช่บ่ ยามเล็กโตยัง โอ้พี่น้องครับนี่ครับ
เรียบร้อย
นี่แหละครับ
จีปุ่มจีปุ่ม
บางมองกับห้องกินได้
แม่นกินได้บ้านเขาเอิ้นกินได้
ยี่ล้อบางมองก็ได้ <laughs> นี่ครับเวลามากลับไปครับ
เซ็ตคูบังครับ
เอาอย่างสามนะครับได้สามตัวแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย สุดยอดสุดยอด เอามาตัวนี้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  เดี๋ยวยังไงผลงานครับ
โอ้ยบ่เข้าตัวนี้
อ่าฟาวครับพี่น้องฟาวตัวนี้ฟาว เอาหูเปลี่ยนบ่
จังหวะ ใช่ไหมครับ
โอ้ยยันมันมีหูเปลี่ยวอยู่
มันสั้นหุ่น
ครับ ลิ้นของมันกระสิพับได้ครับพี่น้อง
ตัวไหน
ดูตัวนี้ครับตัวนี้
อ่าเสร็จครับตัวนี้
เสร็จตัวนี้ครับเสร็จเสร็จ ฮ่าเลย
เรียบร้อยตัวนี้
เรียบร้อยครับตัวนี้ครับอ่าโอเคครับ ยังยักโตบัดครับผลงานครับผลงาน อยู่สวนตุลมประมาณครับเฝ้าไปสามนัดสี่นัดเลยครับ โอ้แล้วแรกหมดได้ครับนี่ห้าหกตัวก็ได้ถ้วยน้อยนึงครับเนี่ย ผลงาน
ไม่ยาม
โอ้สิบเศร้าที่เที่ยวยามอยู่นี่เนาะ ครับพี่น้องครับการหาอยู่หากินนี่ก็แต่ละทีแต่ละบอนนี่ก็แตกต่างกันออกไปพี่น้องครับ แต่ว่าส่วนมากแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับก็มีเทคนิคการหาอยู่หากินต่างๆนี่ก็มีอาจารย์ยูครับ YouTube นะครับเป็นสอนแล้วเขาเอามาดัดแปลง ใช้ให้กับพื้นที่ ให้เหมาะสมกับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ครับสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับ จากลาพี่จากลาน้องกันไปสำนีครับพี่น้องครับอยู่ดีกินหวานบ่ชาบนานขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ